โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ว้ายอ้าว เกือบยกล้อเนี่ย มาเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์และตอนนี้ผมอยู่หน้า Polar Bear Studio นั่นเองครับที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นครับของโครงการทั้งหมดของเรานะครับโครงการเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างนั่นเองที่นี่นักแต่งเพลงสิบสองชีวิตกับศิลปินจิตอาสาสิบสองชีวิตจะร่วมกันทำงานและสร้างสรรค์บทเพลงครับที่คุณผู้ชมนั้นมีส่วนร่วมโดยการส่งไม่ว่าจะเป็นข้อความบทความคำกลอนนะครับหรือว่าความรู้สึกอะไรก็ได้เขียนอธิบายมาหรือบางคนอยากแต่งเป็นเนื้อเพลงมาก็ยินดีเลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จะถูกนำมาคัดสรรกลั่นกรองและเรียงร้อยบทความสมัยครับพร้อมกับใส่ทำนองลงไปเป็นบทเพลงสิบสองบทเพลงว่าด้วยเรื่องราวของค่านิยมสิบสองประการนั่นเองครับคุณผู้ชมครับกระบวนการทำงานทั้งหมดเป็นอย่างไรแนวคิดไอเดียและวิธีการจะยากหรือง่ายแค่ไหนแจ็คไรเดอร์จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทั้งหมดทั้งมวลของโครงการนี้ครับเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างแต่ที่สำคัญครับวันนี้ผมขอสตาร์ท เริ่มงานด้วยเรื่องราวของงานแถลงข่าวโครงการนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคทุกส่วนและที่สำคัญครับนี่คืองานระดับชาติที่คุณมีส่วนร่วมได้ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างในก่อนนะครับนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ ห้องชมัยมรุเชษฐ์สโมสรทหารบกได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างขึ้นโดยมีแขกผู้มีเกียรติศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์เพลงชื่อดังและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ภายในงานได้รับเกียรติจาก
พลโทภนุวัฒน์นาควงศ์รองเสนาธิการบดีทหารบกเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน
ทั้งยังร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการตอบคำถามสื่อมวลชนในข้อต่างๆพร้อมทั้งการแนะนำศิลปินจิตอาสาที่เข้าร่วมในโครงการนี้ซึ่งจะมีใครบ้างนั้นเรามีภาพบรรยากาศในงานมาฝากกันด้วยครับ
ทางสื่อด้วยการแต่งเพลงอะไรต่างๆร้องเพลงนะครับหรือเขียนไม่ใช่แต่งเพลงอย่างเดียวนะงานนี้บทความก็ได้นะครับทำอย่างไร รู้แล้วว่าหน้าที่ค่านิยมสิบสองประการเนี่ยมีอะไร มีอะไรแล้วจะทำอย่างไร
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการที่เราทำนะครับกันใหม่เนี่ยซึ่งเป็นเพลงสนุกสนานเนี่ย
อันไหนที่มีความสวยงามมีความหมายดีๆนะครับ ก็จะเอามาให้พี่ๆนักแต่งเพลงที่มีความสามารถมืออาชีพทุกคนครับช่วย เกลามันให้มันออกมาเป็นเพลงที่ดีครับผม
เพลงประเทศชาติสังคม จะได้มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างอาหารทางจิตวิญญาณให้กับให้กับคน ได้ฟังด้วยกันได้เสพด้วยกันนะครับผม
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง
และก่อนจะจบงานไปทุกคนก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและรวมพลังกันเพื่อถ่ายทอดผลงาน สิบสอง บทเพลงให้ออกมาเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าที่จะสร้างพลังความรักความสามัคคีให้กับคนไทยทุกๆคน และนั่นก็คือภาพครับของพิธีเปิดโครงการเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างเราจะเห็นนะครับว่าทุกคนมาด้วยความเต็มใจสีหน้าที่ยิ้มแย้มแสดงถึงพลังครับที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ต่อไปด้วยปลายปากกาของทุกๆคนนะครับเอาล่ะแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับหนึ่งบุคคลที่มีความสำคัญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะโครงการเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างที่รวบรวมเอาขุนพลเพลงของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างนักแต่งเพลงนะฮะนักเรียบเรียงทำนองหรือว่า music producer รวมไปถึงรวบรวมเอาศิลปินครับของเมืองไทยมาร่วมกันถ่ายทอดแล้วก็ส่งพลังเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างนั่นเองครับตอนนี้ผมอยู่ข้างๆพี่หมีแล้วด้วยสวัสดีครับพี่หมีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมีครับ ตรงจุดแรกเลยหลายๆคนคงสงสัยว่าเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างมันคืออะไรฮะ
เอ่อมันเป็นกิจกรรมที่เราอยากจะให้พี่ๆนักแต่งเพลงนะครับได้มีโอกาส ทำงานร่วมกับน้องๆที่ชอบในการเขียนนะครับโดยการที่ยึดเอาหัวข้อจากค่านิยมสิบสองประการมาเป็นตัวตั้งต้น
พี่หมีครับพูดถึงโครงการแนวๆนี้มันก็มีเกิดขึ้นเยอะนะฮะประเภทเอาโปรดิวเซอร์มาเขียนเพลงทำเพลงกันแล้วก็ถ่ายทอดเพื่อปลุกใจคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างจะต่างกับคนอื่นยังไงครับ
เออมันกลับกันเลยครับ กลับกันโดยการที่ว่า แทนที่เราจะให้พี่ๆนักแต่งเพลงแต่งใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไปเปิด ตามปกติเนี่ยเรากลับกันให้ให้น้องๆเนี่ยเป็นคนคิด คิดหมดเลยนะครับตั้งแต่ ถ้าเขียนเพลงได้ก็เขียนเป็นเพลงมาเลยมีเนื้อทำนองมาเลยก็ได้เขียนทำนองไม่ได้เขียนแต่เนื้อมาก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขียนเนื้อไม่ได้เขียนกลอนได้ก็ส่งเป็นกลอนมา กลอนไม่ได้เขียนเป็นบทความบทความสั้นๆมามีความรู้สึกความความคิดความเอ่อความเห็นยังไงส่งมาได้หมดเลยครับ
ขีดขีดเขียนเขียนเป็นประโยคอะไรก็ได้
ใช่
ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของค่านิยมสิบสองประการ
จริงๆแล้วการแต่งเพลงเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ต้องการเพลงทั้งเพลง มันต้องการแค่คำอะไรสักคำที่มันจุดจุดประกายขึ้นมา
เราอยากเห็นไอ้ประโยคนี้แหละ
ใช่ครับ
หรือว่าไอ้จุดกำเนิดตรงนี้แหละจากคนทั้งประเทศ
ใช่ครับ ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ครับ
ที่ร่วมกันสร้างสรรค์เข้ามา
ใช่ครับ นั่นแหละครับ มันถึงทำให้ <coughs> วงการมันจะ มันจะง่ายมากที่จะมีส่วนร่วมได้
เป็นบทความสั้นๆสักสองพารากราฟก็ได้สามพารากราฟก็ได้หรือแม้ใครที่อยากจะลองโชว์ฝีมือการเขียนเพลงผมบอกเขียนเพลงครับ
ครับ ได้เลย
ส่งมาได้เลย
ร้องมาเลยก็ได้อา
อืม
ทำดนตรีส่งมาเลยก็ได้ ได้หมดเลยครับผม
กระบวนการการทำงานหลังจากที่ทุกคนได้ส่งมาจากทั่วประเทศแบบนี้แล้ว
ครับ
พี่หมีครับเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างจะเอาทั้งหมดนี้มาทำอะไรต่อ
เอ่อ เราจะมาแจก คือเราจะมีพี่ๆนักแต่งเพลงมืออาชีพนะครับ ทั้งสิบสอง
ครับ
ท่านนะครับ
ครับ
แต่ละคนก็จะดูแลคนละหัวข้อ เพลงทั้งหมดเนี่ยเราก็จะถูก <coughs> นำไปกระจายส่งให้พี่ๆตามหัวข้อต่างๆครับ เพื่อพี่
อ๋อ
พี่ๆเหล่านั้นก็จะไปพิจารณาอีกทีว่า เอ่อ บทความไหนหรือว่างานชิ้นไหนที่น่าสนใจนะครับ ก็หยิบไปเป็นส่วนประกอบของเพลงครับผม
มีวิธีเลือกยังไงครับว่าหัวข้อนี้เหมาะกับนักแต่งเพลงคนนี้ หรือว่าวิธีการทำงานแบบนี้มีพี่หมีมีวิธีการ วางยังไง
เอ่อ เราดู ผมดูจาก เอ่อ ทัศนคติของพี่ๆนักแต่งเพลงแต่ละท่านก่อน แล้วก็ลักษณะภาษาที่ท่านเขียนออกมา
ครับ
คือส่วนใหญ่นักแต่งเพลงเราจะรู้จักกันอยู่แล้ว โดย โดย โดยธรรมชาตินะรู้จักกันหมด เราก็ติดตามผลงานกันอยู่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็อย่างพี่ท่าน ท่านนี้มีความสามารถในเรื่องของการเขียนภาษาสวยๆนุ่มนวลก็จะให้เขียนเรื่องที่สวย
อืม ทีนี้มันจะต้องมี part ของดนตรีด้วยฮะ
ๆครับผม
เรื่องดนตรีเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงการนี้
ผมก็ใช้ เอ่อ มีทีม Music Producer นะครับ
ครับ
กระจายกันไปหลายท่านนะครับ ตามความเหมาะสม แต่ว่าก็มีพี่ๆบางท่านนะครับ ที่เป็นศิลปินที่ เอ่อ แต่งดนตรีเองด้วยอะไรด้วย ก็นั้นผมก็เบาไปเลยนะครับผม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเหมือนภาพเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการทำงานที่รวบรวมเอาทั้งหมด
ครับ
ทั้งเรื่องราวความสวยงามของภาษาแต่ละภาค
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องราวของอ่าท่วงทำนอง
ครับ
ในแต่ละแนวเพลง
ครับ
ก็มาอยู่ใน
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่า
สิบสองเพลงนี้ได้
สิบสอง เพลงมันคือ สิบสอง บทเพลงแห่งความสามัคคีครับ จากคนทุกหลากหลายอาชีพ <coughs> จากทุก ทุกส่วนของประเทศที่เราจะมาร่วมกันนะครับ ครับผม
เป้าหมายของเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้าง
ครับ
เราอยากให้เกิดอะไรในสังคมไทยครับ
อยากให้สะท้อนถึงภาพของ เอ่อ การร่วมกันคิดร่วมกันทำในสิ่งที่มัน เหมาะสม อย่างน้อยที่สุดนะครับ กิจกรรมเราเนี่ยก็ชวนน้องๆมาลองทำดู แล้วก็ เอ่อ ทุกคนจะได้มีโอกาสในการร่วมกันคิดร่วมกันทำ ด้วยการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆ หวังว่าจะช่วย ช่วยจุดประกายให้กับ เอ่อ การ การคิดการสร้างงานใหม่ๆในอนาคตด้วยครับผม
แล้วก็เกิดขึ้นจากคนไทยทั้งประเทศ
ใช่ครับ อยากจะบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นเพลงฮิตโด่งดัง
ครับ
เป็นเพลงที่ เลิศหรูอลังการอะไรเลยเราก็แค่คาดหวังว่ามันจะเกิดประโยชน์ในในในเรื่องของการ
ครับ
ชักชวนกันมาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งเป็นกิจกรรมที่มันสร้างความสามัคคีช่วยเหลือกันช่วยกันทำช่วยกันคิดค่อยๆทำค่อยๆคิดผมคิดว่ามันน่าจะเกิดอะไรที่ดีๆขึ้นในอนาคตได้มากกว่าครับแล้วก็กิจกรรมของเราก็จะมีคอนเสิร์ต
อา
ครับประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับตอนนี้คิดว่าจะเป็นวันที่ห้าเมษายน
ครับ
ที่ สโมสรกองทัพบกครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม
นะฮะ วันนี้นี่คือจุดเริ่มต้นครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งพี่ๆนักแต่งเพลงเอง
ครับ
กับทั้งพี่ๆที่มาช่วยเรียบเรียงทำนอง
ครับ
แล้วก็รวมถึงเหล่าบรรดาศิลปินและเห็นเบื้องหลังการทำงาน
ครับ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามไปเรื่อยๆนะครับ และเป็นส่วนหนึ่งของเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณพี่หมีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มันจะเกิดประโยชน์ในในในเรื่องของการ ชักชวนกันมาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งเป็นกิจกรรมที่มันสร้างความสามัคคีช่วยเหลือกันช่วยกันทำช่วยกันคิดค่อยๆทำค่อยๆคิดผมคิดว่ามันน่าจะเกิดอะไรที่ดีๆขึ้นในอนาคตได้มากกว่าครับ